สวัสดีครับ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเซรามิกหัวข้อแก้วนะครับ แก้วหมายถึงวัตถุแข็งที่มีรูปลักษณะอยู่ตัว และเป็นเนื้อเดียวโดยปกติ แล้วเกิดจากการเย็นตัวลงอย่างเฉียบพลันของวัตถุหลอมหนืด ซึ่งทำให้การแข็งตัวนั้นไม่ก่อผนึก แก้วสามารถที่จะเกิดได้หลากหลายวิธี โดยการที่จะเลือกวัตถุดิบจะต้องมีการคำนวณเพื่อหาปริมาณสารที่ต้องการใช้ในเบส เพื่อจากสารที่ต้องการใช้ในเบสจะได้มาจากปฏิกิริยาของวัตถุดิบ โดยในระหว่างการหลอมวัตถุดิบจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและโครงสร้าง โดยจะทำให้เกิดฟองอากาศที่ต้องการกำจัดออกไป โดยในการผลิตเชิงพาณิชย์ที่ต้องการขึ้นรูปทรงที่เฉพาะ จะทำโดยมีการใช้กระบวนการทางความร้อนเข้ามาช่วย เพื่อกำจัดสเตรสที่เกิดขึ้นเนื่องจากการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว และการปรับปรุงให้มีความแข็งแกร่งขึ้นโดยการอบเทเบิล โครงสร้างของแก้ว 1. แก้วที่ทำมาจากสารออินทรีย์ส่วนใหญ่ มักเป็นซิลิก้า อยู่ตรงกลางของรูปทรง เกิดพันธะโคเวเลนต์ต่อไอออนิกกับไอออนของออกซิเจนอีก 4 ตัว ดังในรูปนะครับ 2. เมื่อเติมสารบางส่วนลงไปในแก้ว จะทำให้เกิดโครงสร้างลายตะข่ายของแก้วบางส่วน ถูกทำลาย 3. ในแก้วออกไซด์ของสารประกอบบางชนิดไม่สามารถเกิดโครงร่างลายตะข่ายได้โดยตัวเอง แต่สามารถเข้าไปร่วมกับโครงลายตะข่ายที่มีอยู่ ออกไซด์ของสารประกอบเหล่านี้ครับคุณสมบัติของแก้ว แก้วเป็นวัตถุภัณฑ์ที่ไม่มีปฏิกิริยากับสิ่งบรรจุโดยเฉพาะอาหาร สามารถใช้แก้วมาเป็นภาชนะบรรจุได้ทุกชนิด ป้องกันการซึมผ่านของก๊าซและไอน้ำได้ดี ประเภทของแก้ว บรรจุภัณฑ์แก้วแบ่งเป็นชนิดต่างๆ ได้แก่ หลอดแก้ว ขวดแก้ว และขวดคาร์บอน หลอดแก้ว หลอดที่ตรงยาวเป็นทรงกระบอก ขวดแก้ว ได้แก่ ขวดปากแคบ ขวดปากกว้าง กระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์แก้ว 1. การเตรียมวัตถุดิบ 2. การชั่งตวงวัตถุดิบ 3. การผสมวัตถุดิบ 4. การหลอม 5. การขึ้นรูป 6. การอบ 7. การตรวจสอบและการป้องกันคุณภาพ 8. การพิมพ์สี 9. การบรรจุ การใช้งานวัสดุแก้ว 1. แก้วในงานก่อสร้าง 2. แก้วบรรจุภัณฑ์ 3. แก้วที่ผ่านการแปรรูป 4. แก้วเครื่องประดับตกแต่ง 5. แก้วในอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ 6. แก้วในงานทางแสง 7. แก้วในงานอื่นๆ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ